อันนี้ที่เป็นจอดรถเลยแบบกลางสี่แยกครับแต่ว่าเปลี่ยนคำนิดหน่อยให้เป็นแบบเลยจุดจอด
แต่ mind map นี่ละเอียด
ถ้าอาจารย์อ่านแล้วโอเคแล้วเดี๋ยว ผมไปลองทำสายไฟมาอีกอันหนึ่ง โอเคไหมอาจารย์
ชื่อสายไฟชื่ออะไรวะ
ว่าทางกฟผอย่างเงี้ยเขาเอาสายไฟลงท่อ
โดยเฉพาะแหล่งชุมชนในตัวเมืองต่าง ๆ
ไม่ได้ ไม่อยู่ไม่ไกล แต่หน้าต่างแคบแคบแบบไม่เห็นแบบอัดในเห็นที่อย่างเดียว ไอ้มิกนึกออกใช่ป่ะ ประโยคเกริ่นนำยังไม่ได้ซ้ำกับอันแรก ต้องเขียนใหม่ ชื่อรายการอะไรนะ
สังคมข่าวเล่าความจริงครับแบบนี้ครับตัวโลโก้
เกริ่นนำไม่ได้เจ มันไม่สวยอ่ะมันต้องดูแบบ modern กว่านี้นี่มันดูธรรมดาไป
เยอะเลยอ่ะกว้าง center ซ้าย center ซ้ายเลยครับ ไม่เลยน้อยอ่ะ โอ้ ว้าว มึงจ่ายให้มึงอ่ะ
ในอนาคตคะอยากให้สายไฟในประเทศไทยเป็นแบบไหนคะ ยังถ่ายไม่เสร็จ
แต่คนเดินกับสาม
อยากสร้างปัญหาอะไรกับสังคมคะ กับเขา
ไม่อยาก
ในประเทศไทยเป็นแบบไหนบ้างคะ
เอา ได้ใช่แล้ว
เออสายไฟได้
เวลาเดินบนสะพานลอยค่ะ ที่คิดว่าสายไฟอะค่ะมันมีผลกระทบต่อคนเดินบนทาง
หนึ่งที่เจอนะครับก็คือไฟช็อตไฟไหม้นะครับในซอยนะครับแยก 24 นะครับพวกผมก็เคยเจอประสบอุบัติเหตุก็คือ
มีโอกาสลงมาแล้วมีโอกาสก็เป็นอันตราย
ปัญหาอะไรกับน้องๆบ้างไหมคะ
ก็ มีส่วนตัว
ข่าวคนที่โดนช็อตตายค่ะบ้างไหมที่มีความคิดเห็นยังไงคะ
IP 582600เช็คให้หน่อยว่าเขาพูดว่าอะไร เอาไปทุกคนไหว้หนึ่งสองสาม
โอเคค่ะ เดี๋ยวให้แนะนำตัวอีกรอบค่ะ
เรื่องสายสื่อสารสายไฟ ทั้งหมดเลย
สายไฟไม่มีปัญหาหรอก แต่นี่ที่มันมีปัญหาคือสายสื่อสาร โซนเหนือกรุงเทพเนี่ยก็จะมี อีก 15 หน่วยงานก็มีบางขุนเทียนไล่มาเลยนะราชบูรณะธนบุรี
อันนี้คือรถส้มอีก
โอเคได้รถส้มสอง ติ๊กเร็วเร็วเร็ว
อย่าไปเร่ง
อาศัยอยู่ว่าเขาอยากได้อาศัยอยู่สไตล์แบบ mood ยังไง
ทำอะไรกันอะ อ๋อ ไอ้ตรงเนี้ยเองสามารถตัดให้มันเล็กลงได้นะสเกลตรงเนี้ยของนี้ได้เลยนะ
สายสื่อสาร และการดูแลระบบไฟฟ้าให้ปลอดภัย
ดูแบบเข้าถึงพ่อแม่พี่น้องปู่ย่าตาทวดอะไรอย่างเงี้ยหวานๆหน่อยก็ต้องไอ้สาผู้หญิง
ไม่ได้รับการดูแลรักษาอย่างเหมาะสม
อันนี้อัดไกด์มาเหรอ
จากข้อมูลสถิติในปีพุทธศักราช
พุทธศักราช
สามารถแก้ไขปัญหาได้
สาเลยนะ
ก็เอาลงพื้นลงใต้ดินนะครับ
ที่ส่งผลกระทบ ต่อพื้น
โอเค
ที่ส่งผลกระทบ
เอาลบลูกรังอันนี้ออก
ไม่เพียงแต่ช่วย คือที่เขียนในสคริปต์อะมัน
ไม่เพียงแต่ช่วยลด
ไม่เพียงแต่ช่วย แต่ถ้ามันพูดแบบแปลก
มันไม่เท่
น่าจะได้
ยังช่วยให้พื้นที่ในจังหวัดกรุงเทพมหานคร เนื่องด้วยปัญหาสายไฟ
การดูแลระบบ
และสายสื่อสารที่รกรุงรังภายในจังหวัดกรุงเทพมหานคร ได้
ร้ายแรงได้
ร้ายแรง
ร้ายแรงได้
อาจสร้างความเสียหายร้ายแรงได้
3 2 1
เพราะนอกจากจะลดอุบัติเหตุที่อาจเกิดขึ้น
เอออันนี้น่าจะสูงกว่าไอ้ลาย
การ9ด้านเทคนิคสายอากาศนะครับ
สายไฟและสายสื่อสาร
สุขุมวิทนะครับ
พอก่อนพอก่อนมันเหมือนซับไตเติลที่เขาพูดอ่ะ เขาพูดเสียงพูดกับภาพ insert ไม่ตรงกัน เมื่อกี้
support ให้กับประชาชนเนี่ยเป็นจำนวนมากนะครับ อย่างเช่นใน1วันเนี่ยเราจะมีเจ้าหน้าที่เนี่ยพร้อมดูแล 24 ชั่วโมง
ในปัจจุบันระบบสายไฟและสายสื่อสาร
สายตานี้ก็รู้สึกว่ามันไม่สบายตาค่ะ
ตอนแรกถ้าเกิดนับตั้งแต่ตอนไปไพลอตหรืออะไรเงี้ยมันก็จะแบบว่า เดินทางยากเพราะว่าเข้าไปในตัวเมืองด้วยอะไรอย่างนี้
มันก็จะมีปัญหากันนิดๆหน่อยๆก็เรื่องของการสัมภาษณ์คนเนี่ยแหละครับ หลายๆบ้านก็คงเจอปัญหาเรื่องการสัมภาษณ์เขาไม่ให้ความร่วมมือ
ฝากผลงานเฮาของพวกเราด้วยนะครับผม รายการสังคมข่าวเล่าความจริงและความซับซ้อนที่ไม่มีที่สิ้นสุด แล้วไปรอดูกันเลย
เป็นหนังโปรโมทไอคอน
ทีมเข้าได้
อยากได้อ่ะ
ทีมเข้าได้ที่เหลือได้
ไม่คัดรูปหนึ่งครั้งค่ะ ก็ไม่ควรนิ่งเฉยค่ะ ควรตรวจสอบให้เรียบร้อยตอนขายงานทุกครั้งค่ะ
ส่วนนี้จะเป็นออกเดินทางกลับนะครับ ก็จะออกเดินทางจากพิพิธภัณฑ์หัตถกรรมอารัญญิกนะครับ กลับไปยังสถาบันเทคโนโลยีไทยญี่ปุ่น
เป็นสคริปต์ตัวใหม่ที่เป็นโอปอ เป็นคนเขียนขึ้นมาครับผม
อันนี้เป็นของช่างตีมีดเด็กนะครับผมเป็นใกล้เคียงกับของตัวของอารัญญิกนะครับผม แล้วก็เป็นมีเป็นส่วนของ reference logo รายการนะครับก็มีของรายการคุณมาช่วยรายการไทยพึ่ง
นำมาขึ้นเป็นมีดของบ้านเราเอง แล้วก็มีการแกะสลักลวดลายมากมาย ครับผม
อยู่แล้วครับพี่มันมีหนังสั้นนะครับที่เลื่อนกลับมาหาสารคดีเนี่ย
เตอร์กว้างของ โรงตีมีดครับ แล้วก็มีสัมภาษณ์
อันเนี้ยคือมันจะเป็นยื่นสองที่มีอันนึงเป็นของครูบุญสมแล้วก็ของอันนึงเป็นของพิพิธภัณฑ์ครับก็มีหลายฉบับในฉบับที่เก็บไว้กับตัวครับ
เพราะว่าในสคริปต์อะมันจะพูดถึง history ของมัน เช่น history สคริปต์มันเขียนอยู่
เอแคร์ทำไมมือดูสั่น
มหาลาโภประสิทธิลาภาปสันนจิตตาสีทาสุขีภวันตุเม
เอาลงสไลด์ มุมนี้เลย
มันเป็นภาพต้นน้ำ เพราะว่ากูต้องแสดงไปลูกร้านอะตอน ไผ่หนองไม่ค่อยมีอะไรนะเว้ยบอกว่าตรงที่เราเข้าไปอะส่วนต้นโพอ่ะมันจะสุดแค่ตรงนี้เงาเงามึงอยู่ตรงนี้ อย่างงี้นะ เงาเงามันจะได้ไม่ติด
ผ่าน
เออ
นี่ฉบับนะครับ
มันจะเป็นอย่างนั้นแล้วเราจะนำเข้ามาเผาไฟให้มันร้อนแล้วตีให้มันเรียบให้มันแล้วเสร็จก็เข้าล่ามให้เป็นอย่างนี้ เวลาการใช้งาน เหลือเล่มสุดท้าย ตอนนั้นก็จะหมดแล้ว ครับผมชื่อบุญสมสวยสุข นะครับอายุ 78 ปี เป็นช่างทำมีดที่ร้านสออรัญญิกครับจริงๆแล้วมันไม่ใช่ชื่อมีดอรัญญิก มันเป็นมีดของหมู่บ้านต้นโพไผ่หนองที่ผลิตขึ้นมาในสมัยตั้งแต่บรรพบุรุษ เนี่ยสีนี้กับสีนี้ เนี่ย สีนี้
หรือจะหินนะ
เนี่ยพอหลอมแล้วมาเป็นอย่างนี้
เขาไม่อยากให้ทำเพราะว่ามันต้องใช้ความชำนาญ และมันก็อันตรายด้วยเขาเลยไม่อยากให้ทำ
เร็วจัง เหลือเร็วอะ
เฮ้ยระวังระวังระวังติด
ยังคงมีความสำคัญ ในการสร้างรายได้ให้กับผู้คน
ศรีอยุธยา ในฐานะ
และวัฒนธรรมของมีดอรัญญิกนั้น
ได้ถึง 200 ปี ถึงแม้ว่าเวลาจะผ่านไปนานแค่ไหน จากมีดที่เป็นภูมิปัญญาที่สำ
ก้อนแรกอะ ไปสลับภาพใหม่ เพราะว่าตอนแรกมันเปิดมาเป็นมีดอรัญญิกแต่ภาพที่เราเล่ามามันเป็นสออรัญญิก
ทาน มีลวดลายที่สวยงามเป็นเอกลักษณ์ มี
มีดอรัญญิก คือภูมิปัญญาไทยที่มีมาตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธ คือภูมิปัญญาไทยที่มีมาตั้งแต่สมัยอยุธยา
ไม่น่าได้
ไม่น่า มีดอรัญญิก คือภูมิปัญญาไทย มีชื่อเสียงโด่งดัง มีชื่อเสียงโด่งดังมามากกว่า 200 ปี
หน้าซูเปอร์เอาโลโก้สาธารณะมาด้วย
แล้วก็ DH อีกทีวันศุกร์ใช่ไหม
ครับ
โอเค ตัวนับถอยหลังอะเปลี่ยนอันเป็นอันอื่นไม่ได้เหรอวะ
ได้ครับ
เปลี่ยนอารมณ์
เอาที่มันดูสวยกว่านี้
ใส่ skin
ที่มันดูมีคลาสรสนิยมหน่อย
ข้อมูลเราเป็นยังไงค่ะต้องเข้าใจเนื้อหาก่อนว่า เราต้องทำข้อมูลอะไรบ้าง
มีความผิด ก็ปล่อยความผิดหลุดมาถึงช่วง DH ครับผมก็ต้องตรวจ DH ตรวจงานให้ละเอียดมากกว่านี้ครับ
ของ DH หรือ RC ที่จะต้องมานั่งดูภาพแกอีกทีหนึ่งว่าจะเล่าเรื่องไงให้มันดู Impact มากขึ้น
ต้องอ่านแล้วก็ต้องท่องจำให้ได้ว่า ที่เราจะไปถ่ายเนี่ยมันจะมีอะไรยังไงบ้างเพื่อแบบว่าไม่ได้เป็นภาระให้กับคน คิดรายละเอียดให้มากขึ้น ลงรายละเอียดให้ลึกมากกว่านี้ค่ะ
ทำงานให้เร็วขึ้นแล้วก็ จัดเตรียม ข้อมูลมาขายให้ครบถ้วนครับ
ข้อมูลของมีดอรัญญิกให้ได้ทราบ ณ หมู่บ้านอรัญญิก จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ให้มีดที่มีชื่อเสียงทางด้านภูมิปัญญาไทย เช่นเดียวกับผู้คนในหมู่บ้าน และมีดอรัญญิก ยังช่วยเสริมสร้างรายได้ทางเศรษฐกิจ ประวัติศาสตร์ ที่สืบต่อองค์ความรู้ภูมิปัญญาไทยจากรุ่นสู่รุ่น
ก็จบกันไปแล้วนะครับกับ One Page Relation ของสารคดีเฉพาะ อย่าลืมฝากติดตามผลงานของพวกเราด้วยนะครับ เฮาหกทั่วถิ่นสินไทยตอนหัตถกรรมแห่งบรรพชนนั่นเองเย้